ปัจจุบันผู้หญิงเราเนี่ยมีบทบาทภาระหน้าที่ทางสังคมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นได้หน้าที่การงานหรือว่าภาระที่ต้องรับผิดชอบของครอบครัวทำให้ผู้หญิงเราเนี่ยมีการดูแลตัวเองสุขภาพตัวเองที่ลดน้อยลง และผู้หญิงเราเนี่ยจะมีโรคภัยไข้เจ็บที่แตกต่างจากผู้ชาย โดยเฉพาะในเรื่องของเกี่ยวกับการทำงานของระบบภายในของผู้หญิง เช่นในเรื่องของการทำงานของมดลูก หรือว่าการทำงานของเต้านม ซึ่งผู้หญิงเราเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องปัญหาของโรคภัยไข้เจ็บผู้หญิงเราเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ผู้หญิงเราเริ่มมีประจำเดือน นุ่นจะขอแบ่งผู้หญิงออกเป็นทั้งหมด 3 ช่วงวัยนะคะ ช่วงวัยแรกเลยก็คือช่วงของวัยรุ่น วัยรุ่นเนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่มีประจำเดือนปัญหาจะมีอะไรบ้างนะคะ ปัญหาของผู้หญิงวัยรุ่นก็จะมีการปวดท้องประจำเดือน ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ หรือว่ามีอาการหงุดหงิดง่ายฉุนเฉียวง่ายของการมีประจำเดือนช่วงแรกๆ หรือว่า ปริมาณของประจำเดือนสีประจำเดือนอาจจะผิดแปลกไปบ้างนะคะ อันนี้ก็ขึ้นเกิดจากระบบฮอร์โมนของร่างกายเนี่ยยังทำงานไม่ค่อย เต็มที่หรือว่ายังมีความสมดุลของฮอร์โมนเนี่ยยังไม่คงตัวนะคะ ประเภทที่2เลยก็คือผู้หญิงที่อยู่ในช่วงของผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่หรือว่าวัยกลางคนนะคะ ก็คือตั้งแต่ 20 ขึ้นไปอยู่ในช่วงของผู้หญิงวัยทำงาน พอผู้หญิงเราอายุมากขึ้นปัญหาต่างๆก็จะเริ่มมากขึ้นตามไปด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการคันในช่องคลอด ภาวะตกขาว หรือว่าการมีช่องคลอดหลวม หรือว่าปัญหาอื่นๆของผู้หญิงเรานะคะ เมื่อผู้หญิงเราอายุมากขึ้นไปในช่วงของ 40 จนถึง 60 ปี หรือเรียกได้ว่าช่วงก่อนเข้าสู่วัยทองจนกระทั่งเข้าสู่วัยทองอย่างเต็มตัว ก็จะมีปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการหงุดหงิดง่าย ฉุนเฉียวง่าย ฮอร์โมนแกว่ง มีปัญหาของวัยทอง มีปัญหาในเรื่องของการทำงานของกระดูกและฟัน หรือว่าประจำเดือนอาจจะขาดหายไปทำให้ร่างกายเนี่ย หยุดชะงัก หรือว่าหยุดฮอร์โมนในร่างกายอย่างกระทันหัน ทำให้เกิดอาการข้างเคียงต่างๆ มีผิวที่แห้งหยาบกร้าน เกิดฝ้าขึ้นต่างๆ อาการต่างๆเหล่านี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เกิดจากการทำงานของฮอร์โมนที่ไม่สมดุลกันของร่างกายค่ะ สำหรับปัญหาสุขภาพต่างๆของผู้หญิงเราที่เกิดขึ้นที่มีผลมาจากในเรื่องของฮอร์โมน เราก็จะมีวิธีแก้ในหลักๆเลยก็คือ2ทางนะคะ อันดับแรกเลยก็คือการใช้ฮอร์โมนจากเคมีสังเคราะห์ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะต้องอยู่ในเรื่องอยู่ในความควบคุมของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่จะต้องเป็นคนจัดหายาให้หรือว่าจัดหาฮอร์โมนให้ว่าร่างกายของเรามีระดับฮอร์โมนตัวไหนมากเกินไปหรือว่าน้อยเกินไปที่จะช่วยในเรื่องของการดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพนะคะ อย่างที่2เลยก็คือในเรื่องของฮอร์โมนจากธรรมชาติ ฮอร์โมนจากธรรมชาติเนี่ยก็จะมีผลข้างเคียงที่น้อยกว่า เพราะว่า ฮอร์โมนสังเคราะห์เนี่ยบางท่านอาจจะมีอาการแพ้ยา เช่น อาจจะมีอาการตัวบวมน้ำหรือว่าน้ำหนักเกิน มีภาวะการปวดศีรษะง่าย หรือว่าเกิดสิวเกิดฝ้าได้นะคะ อันนี้ก็มีผลจากฮอร์โมนเคมีที่เป็นสังเคราะห์ ส่วนฮอร์โมนจากธรรมชาติอย่างที่บอกว่าธรรมชาติเมื่อเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะ ก็จะมีหน้าที่ในการปรับโครงสร้างหรือว่าปรับสมดุลของร่างกายของเราเองโดยอัตโนมัติ อันนี้เราสามารถดูแลสุขภาพตัวเองในเบื้องต้นได้โดยที่ให้ความสำคัญหรือว่าใส่ใจดูแลสุขภาพโดยที่ไม่มีผลอันตรายใดๆกับร่างกายทั้งสิ้นค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร I-Secret นะคะ จะประกอบไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ตัวแรกเลยก็คือสารสกัดจากเบต้ากลูแคน เบต้ากลูแคนตัวนี้เนี่ยที่เราใช้จะเป็นเบต้ากลูแคน 1316 ที่ช่วยในเรื่องของระบบการทำงานของภูมิคุ้มกันของร่างกายโดยเฉพาะนะคะ ช่วยต่อต้านหรือว่าป้องกันการเกิดเซลล์มะเร็งต่างๆในร่างกายได้นะคะ ต่อไปนะคะตัวที่2นะคะคือสารสกัดจากตังกุย ตังกุยเนี่ยเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นสมุนไพรที่อยู่ในทุกตำรับในการดูแลสุขภาพร่างกายของผู้หญิงเรานะคะ ตังกุยจะมีสารสำคัญเลยก็คือวิตามิน B12 ที่ช่วยในเรื่องของการทำงานของหลอดเลือดต่างๆนะคะ ค่ะตัวที่3นะคะก็คือสารสกัดจากโรสฮิปตัวนี้เนี่ยจะมีสารสำคัญคือวิตามินซีที่ช่วยในเรื่องของการดูแลระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราได้นะคะ ช่วยลดปัญหาการเกิดโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ และยังเป็นสาร antioxidant ที่ส่งเสริมให้ร่างกายของเราเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์มากขึ้นนะคะ สารสกัดตัวต่อไปนะคะ ตัวที่ 4 ก็คือสารสกัดแอลกลูตาไทโอน ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายของเราแบบองค์รวมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลสุขภาพผิวพรรณนะคะ ที่ช่วยให้ ลดการสร้างเม็ดสีผิวทำให้เม็ดสีผิวของเราเนี่ยมีสีผิวที่อ่อนจางลงทำให้แลดูมีผิวที่ขาวสว่างใสมากขึ้น เป็นสาร detoxification ของร่างกายช่วยในเรื่องของการ ขับล้างสารพิษต่างๆของร่างกายออกไปด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญยังเป็นสาร antioxidant แล้วก็ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราได้ค่ะ สารสกัดตัวที่ 5 นะคะ ก็คือสารสกัดจากเมล็ดทับทิม ตัวนี้เนี่ยจะมีสาร antioxidant สูงมากนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการดูแลระบบการทำงานของร่างกายของเรา ช่วยส่งเสริมระบบไหลเวียนโลหิตในร่างกายของเราให้ทำงานได้เป็นปกติ ลดการเกิดสะสมหรือว่าเกิดสะสมของอนุมูลอิสระต่างๆในร่างกาย ทำให้ผู้หญิงเราเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ยังคงสาวอยู่เสมอค่ะ สารสกัดตัวสุดท้ายเลยนะคะ ก็คือสารสกัดตัวที่ 6 คือสารสกัดจากเมล็ดองุ่น ตัวนี้เนี่ยจะมีสารสำคัญที่ชื่อว่าสาร OPC ตัวนี้จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงมากนะคะ ก็คือช่วยยับยั้งการทำลายของคอลลาเจน คอลลาเจนจะมีทุกส่วนของร่างกายรวมไปถึงระบบของหลอดเลือดได้นะคะทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตของร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น มีความยืดหยุ่นมากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับใครบ้างนะคะที่สามารถรับประทาน I-Secret ได้นะคะ I-Secret เนี่ยสามารถรับประทานได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ แต่ว่า I-Secret จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เหมาะสำหรับผู้หญิงมากกว่านะคะ ผู้หญิงที่จะแนะนำให้รับประทานเลยก็คือผู้หญิงที่เริ่มตั้งแต่มีประจำเดือนจนกระทั่งหมดประจำเดือนค่ะ I-Secret นะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติ 100% นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถรับประทานต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆนะคะ โดยที่ไม่มีการสะสมในร่างกายหรือว่าไม่เป็นอันตรายกับร่างกายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้าทานไปสักระยะหนึ่งแล้วเราต้องการหยุดทานก็สามารถหยุดทานได้นะคะ โดยที่ร่างกายไม่มีผลกระทบใดๆ ไม่มีการเกิด side effect จากการรับประทานอาหารเสริมชนิดนี้ค่ะ สำหรับวิธีการรับประทาน I-Secret นะคะ เราจะให้รับประทานวันละ1แคปซูลก่อนนอนเท่านั้นค่ะ